สุดคู่ที่สองค่ะ หมายเลขเจ็ดหนึ่งธนกิจลีลาพร หมายเลขหกเก้า อัพรอสดุลยาพร หมายเลขเจ็ดศูนย์อิชยาวิทย์ชูวงศ์ทวิพงศ์หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าพงพลทองศรีจากฟิชเชอร์แมนเฟรนด์สุราษฎร์ธานีค่ะ
อิชยาวิทย์นี่น้องน้ำแข็งนะครับคว้าแชมป์สแคตไปแล้วสองสนามติดกันนะฮะ อัพรอสนี่ก็เป็นเยาวชนดาวรุ่งนะครับจากภาคใต้นะครับจากสุราษฎร์ธานี ธนกิจลีลาพรแล้วก็พงพลทองศรีนะครับโดยการดูแลทีม ของโค้ชเกียรติธนาชัยฉันทฉายานะครับ โค้ชเกียรติออกจากแทร็กไปแล้วนะฮะ เตรียมที่จะไปจับเวลาขานรอบให้กับนักกีฬานะครับ มาดูนะครับสุราษฎร์ธานีก็ไม่มีเวโลโดมนะครับ พร้อมครับ แข็งแกร่งนะครับทีมนี้สุราษฎร์ธานี ห้าวินาที ฟาวนะครับตัวสองออกนี่คลิปหลุดนะครับ เขาเรียกว่าออกวืดนะครับไม่ได้ออกแป๊ก <laughs> จังหวะเหยียบแล้วมันว่าวนะครับ วืดลงไปเลยนะครับ ดีไม่ลงไปนอนกับพื้นนะครับก็ได้ทำการสตาร์ทใหม่อีกหนึ่งครั้งตามสิทธิ์นะครับ สังเกตดูหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดธนกฤษ ลีลา พรนะครับ ใช้รถคันเดียวกันกับ ฮานาฟีนะฮะ พรุ่งนี้ครับมาดูระหว่างเป๊ปซี่กับน้ำแข็งนะครับในการแข่งขันสปรินต์นะครับ มีอ๋อในนี้มีโอเลี้ยงด้วยนะครับอ่า ท่านผู้ชมทางบ้านถ้ารู้จักว่าโอเลี้ยงคือใครนี่ช่วยส่งชื่อจริงมาหน่อยนะครับอยู่ทีม สุราษฎร์ธานีนะครับ มีทั้งน้ำแข็งทั้งโอเลี้ยงทั้งเป๊ปซี่นะครับ ได้สตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเที่ยวนี้ฟาวนี่คือกลับบ้านเลยนะครับ ใจเย็นๆอย่าวืดแล้วกันนะครับ อึ๊บ ออกตัวสองนี่เหมือนกับออกไม่ค่อยถนัดนะฮะ นะ ตัวหนึ่งนี่ไปฉิวเลยนะครับธนกิจลีลาพร แล้วไม่มองหลังเลยนะครับ <laughs> เอาละครับ นี่ทีมประสูนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่สแคตนะครับอย่าตกใจนะครับเขากำลังจะประกอบร่างกันอยู่นะครับ นี่ถือว่า ถ้าขี่แบบนี้เนี่ยต่างคนต่างใช้แรงนะครับ ตามหลักแล้วตัวหนึ่งต้องเบารอเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องออกแรงทั้งคู่นะครับเซฟแรงไว้ช่วยเพื่อนดีกว่านะ อ่ะประกอบร่างกันได้แล้วครับ ตัวหนึ่งเปลี่ยนลงมาเป็นตัวที่สาม ตัวที่สี่เนี่ยทีเด็ดนะครับน้ำแข็ง อย่าลืมนะครับว่าแข่งสิบสองรอบนะครับไม่ได้ขี่หกรอบเหมือนยุวชนเมื่อสักครู่นี้ โอกาสทีมแตกนี่ สุ่มเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะว่าเหมือนกับ ยังดูแล้วมันไม่ smooth นะดูตามสายตานะครับ เหมือนแบบยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับ อย่างที่บอกครับสุราษฎร์ธานี ไม่มีเวลโดมนะครับซ้อมกันบนถนนเพราะนั้นพอมาเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยคือเขายังไม่คุ้นชินนะ ตัวสี่ขึ้นมาลากก็แบบลากสะบั้นเลยนะครับน้ำแข็งนะ แล้วก็เปลี่ยนสั้นนะครับใช้วิธีการนำแค่ครึ่งรอบเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ เอาละครับ ธนกิจขึ้นมานำอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่สองรอบแรกลากไปข้างหน้าคนเดียวนะครับ กลับมา save แรงแล้วก็กลับมารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีพงพลทองศรีกับอัพลอสดุลยาพรนะครับอีกสองคน ก็ยังเหนียวอยู่ครับ เรื่องความแข็งแรงนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ สุราษฎร์ธานีนั้นขึ้นชื่อนะครับซ้อมหนักแข็งแรงแต่เทคนิคและความเร็วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องไปใส่เพิ่มกัน ผ่านไปแล้ว แปดรอบนะครับเหลืออีกสี่รอบ จะเข้าสู่โลสุดท้ายนะครับ กิโลเมตรสุดท้ายจะมาถึงในหนึ่งรอบข้างหน้า ก็ยังใช้ความแข็งแรงของแต่ละคนนะครับเกาะกันอยู่ทั้งสี่คน แต่เหมือนเข้าเข้าโค้งแล้วจะเหินเหินนะครับทุกคนเหมือนกับจะเลยเส้นแดงไปนิดๆนะ เดี๋ยวดูรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ขี่กัน smooth มาก เยาวชนนี่ครับประมาณนี้ครับขี่กันเหมือนแบบ ล่อนไปล่อนมานะเหมือนจะอยู่จะไปจะอยู่จะไปแต่ก็ยังเหนียวอยู่นะครับด้วยความแข็งแรงนะครับ แล้วจังหวะเปิดยังไงครับ ธนกิจลากต่อ อีกสองรอบ ยังอยู่นะครับเนี่ยบอกเลยครับอยู่ได้ด้วยความแข็งแรงจริงนะครับ เรื่องเทคนิคต้องไปใส่กันอีกเยอะเลยครับ สองรอบสุดท้ายครับ ตอนนี้ใช้เวลาไปสี่นาทีครึ่ง เข้าระฆังรอบสุดท้ายนะครับ เดาว่า ห้านาทีแปด ถึงห้านาทีสิบประมาณนี้ โอ้เร็วนะครับ ห้านาทีสามนะครับโอ้รอบสุดท้ายมาบูทคืนนะครับ เข้าเส้นแล้วครับเข้าเส้นแล้วเบาได้แล้วครับ <laughs> นักกีฬายังติดลมอยู่นะ ห้าศูนย์สามนะครับโอ้